สาธุชนทั้งหลายพุทธมามกะ เข้ามาในช่องสมบูรณ์บรรยายธรรมสมบูรณ์ชาแนลอีกเช่นเคย มากล่าวในพุทธวจนะ เรื่องมรรคมีองค์แปด ที่มากล่าวบรรยายให้สาธุชนทั้งหลายได้เข้าใจได้รู้ในวันนี้ จบไปแล้วเป็นตอนที่หนึ่ง ที่ว่ากล่าวมานั่นเป็นมรรคมีองค์แปดของอริยมรรค ว่าที่นี้มาเป็นตอนที่สอง จะกล่าวด้วยรายละเอียดของสัมมาสัม มันตะ สั้นสาธุชนทั้งหลาย รายละเอียด ของสัมมากัมมันตะนั่น คือ ปานาติ ปานาติปาตาเวรมณี นี่ ปานาติปาตาเวรมณีนี่เธอนั่น ละปานาติบาต เว้นขาดจากการปาณาติบาตฆ่าสัตว์คือการฆ่าสัตว์นั้น วางท่อนไม้และศาสตราเสียแล้ว มีความมีความละอายถึงความเอ็นดูกรุณา หวังประโยชน์เกื้อกูลในบรรดาสัตว์ทั้งหลายอยู่ สอง อทินนาทานาเวรมณี เธอนั้น ละอทินนาทาน เว้นขาดจากอทินนาทาน การรักทรัพย์ ถือเอาแต่ของที่เขาให้แล้ว หวังอยู่แต่ ของที่เขาให้ ไม่เป็นขโมย มีตนเป็นคนสะอาดเป็นอยู่ นี่เป็นเรื่องของอทินนาทาน สาม กาเมสุมิจฉาจา ฉาจาราเวรมณี สำหรับฆราวาส เธอนั่นละการประพฤติผิดในกาม เว้นขาดจากการประพฤติผิดในกาม คือเว้นขาดจากการประพฤติผิด ในหญิงซึ่งมารดารักษา บิดารักษาพี่น้องรักษา พี่น้องหญิงหรือพี่น้องหรือญาติทั้ง สอง รักษา อันธรรมรักษาเป็นหญิงมีสามี หญิงอยู่ในศีลไหม หญิงอยู่ในศีลไหม โดยที่สุดแม่หญิงอันเขามั่นไว้ ด้วยการคล้องพวงมาลัย ไม่เป็นผู้ประพฤติผิดจารีตในรูปแบบเหล่านั้น สาธุชนทั้งหลาย นี่เป็นการกามาสุมิจฉาจาร ในกรณี ศีลห้า อีกสองข้อที่เหลือคือการเว้นขาด จากมุสาวาท และการเว้นขาดจากการดื่มน้ำเมา คือสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ก็ตรัส อย่างเดียวกันนั่น น่าสาธุชนพุทธมามกะ สัมมากัมมันตะโดยปริยายะทั้งสองอย่างนี้ ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย สัมมากัมมันตะเป็นอย่างไรเรา ท่านทั้งหลายหรือภิกษุทั้งหลาย เรากล่าวแม่สัมมากัมมันตะว่า มีโดยส่วนสองคือ สัมมากัมมันตะ ที่ยังเป็นไปกับ กับด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ มีอุปธิ เป็นวิบาก ก็มีอยู่ สัมมากัมมันตะ อันเป็นอริยะ ไม่มีอาสวะ เป็นโลกุตละ เป็นองค์แห่งมรรค ก็มีอยู่ ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย สัมมากัมมันตะ ที่ยังเป็นไปกับ ด้วยอาสวะ กิเลสที่หมักหมม เป็นส่วนแห่งบุญมีอุปธิ เป็นวิบากนั่น เป็นอย่างไรเล่า คืออย่างนี้ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย เจตนาในเครื่อง เว้นจากการ ทำสัตว์ที่มีชีวิตให้ตกล่วงไป เจตนาเป็นเครื่องเว้น จากการถือเอาสิ่งของที่เจ้าของไม่ได้ให้ เจตนาเป็นเครื่องเว้นจากการประพฤติผิดในกามทั้งหลายมีอยู่ นี่ล่ะท่านสาธุชน ภิกษุทั้งหลาย นี่คือสัมมากัมมันตะที่ยังเป็นไป กับด้วยอาสวะ เป็นส่วนแห่งบุญ เป็นส่วนแห่งบุญมีอุปธิเป็นวิบาก ท่านทั้งหลายและภิกษุทั้งหลาย สัมมากัมมันตะอันเป็นอริยะ ไม่มีอาสวะ เป็นโลกุตละ เป็นองค์แห่งมรรค นั่นเป็นอย่างไรเล่า คือเป็นอย่างนี้ท่านทั้งหลาย การงดการเว้น การเว้นขาดเจตนาเป็นเครื่องเว้น จากกายทุจริตทั้งสาม ตามที่กล่าวแล้ว ข้างบน ของผู้มีอริยจิต ของผู้มี อนาสวจิต ผู้มีจิต ที่ไม่มีอาสวะ ของผู้เป็นอริยมรรค ของผู้เป็นอริยมรรคมังคี คำ ของผู้เป็นอริยมรรคสมังคี ผู้เจริญอยู่ซึ่งอริยมรรคนั้น ท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลายเอ๋ย นี่คือสัมมากัมมันตะอันเป็นอริยะไม่มีอาสวะ เป็นโลกุตระ เป็นองค์แห่งมรรค ท่านสาธุชนพุทธมามกะ ที่นี้เป็นอาชีพ ที่ไม่ ควรกระทำอาชีพที่ไม่ควรกระทำนั่นเป็นอย่างไรท่านทั้งหลายภิกษุทั้งหลาย ก็มิจฉาอาชีวะเป็นไฉน คือการโกงการล่อลวง การตลบตะแลง การยอม มอบตน ในทางผิด การเอาลาภต่อลาภ นี่คือมิจฉา อาชีวะ ทั้งหลาย ท่านสาธุชนพุทธมามกะภิกษุทั้งหลาย การค้าขายห้าประการนี้ อันอุบาสก ไม่พึงกระทำห้าประการอย่างไรเล่า ห้าประการนั่นก็คืออย่างนี้หนึ่ง การ ค้าขายสัตรา อัฐวนิชชา สอง การค้าขายสัตว์ สัตตวนิชชา สามการค้าขายเนื้อสัตว์ มังสะววิ มัชชา มังสะวนิชชา สี่การค้าขายน้ำเมา มัชชวนิชชา ห้า การค้าขายยาพิษ วิศวนิชชา ภิกษุทั้งหลายท่านทั้งหลาย นี่แลการค้าขายห้าประการ อันอุบาสกไม่พึงกระทำสาธุชนพุทธมามกะ ที่กล่าวไปแล้วนั่นเป็นการห้ามให้ ฆราวาสคฤหัสถ์ไม่ควรที่จะทำกรรมอันนั้น สิ้นตัณหาก็สิ้นกรรม นั่นเป็นอย่างไร สิ้นตัณหาก็สิ้นกรรมนั่นคืออย่างนี้ภิกษุทั้งหลายและท่านสาทั้งหลายท่านสาธุชนทั้งหลาย มัคคาใดปฏิปทาใด ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นตัณหา เธอทั้งหลายจงเจริญมัคคานั้น ปฏิปทานั้นเถิด มัคคาและปฏิปทาที่เป็นไปเพื่อสิ้นตัณหาเป็นอย่างไรเล่า ก็คืออย่างนี้ โพชฌงเกตนั่น โพชฌงเกตเป็นอย่างไรเล่า ก็คืออย่างนี้ โพชฌงเกต โพชฌงเกตสติสัมโพชฌงค์ ธรรมวิจยะสัมโพชฌงค์ วิริยะ สัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์ ปัสสัทธิสัมโพชฌงค์ สมาธิสัมโพชฌงค์ อุเบกขาสัมโพชฌงค์ นี่ละท่านทั้งหลาย โพชฌงค์เจ็ด เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้ว พระอุทายี ได้ทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญโพชฌงค์เจ็ดอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างไร ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นตัณหาอย่างนั้นหรือ พระพุทธองค์กล่าวว่าอุทายีเอ๋ยภิกษุในธรรมวินัยนี้ ย่อมเจริญสติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวก อันอาศัยวิราคะ อันอาศัยนิโรธะ อันน้อมไปเพื่อ โวสสักขะ โวสัสสักขะความสละ ความปล่อยวาง อันไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณไม่มีความพยายามบาทเพื่อภิกษุนั่นเจริญ เมื่อภิกษุ นั่นเจริญสติสัมโพชฌงค์ อันอาศัยวิเวกอันอาศัยวิราคะ อาศัยนิโรธะ อันน้อมไปเพื่อโวสสักขะ อันไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณ ไม่มีความพยาบาท ย่อมละตัณหาได้ดังนี้ ท่านสาธุชนทั้งหลายนี่คือเป็น ของที่กล่าวมานั้น ย่อมเจริญอุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิบาก วิเวกอันอาศัยวิราคะอาศัยนิโรธะ อันน้อมไปเพื่อ โวสสักขะ อันไพบูลย์ใหญ่หลวง ไม่มีประมาณไม่มีความพยาบาท เพื่อเมื่อภิกษุนั้นเจริญ อุเบกขาสัมโพชฌงค์อันอาศัยวิเวก อันอาศัยวิราคะ อันอาศัยนิโรธะอันน้อมไปเพื่อ เวสสักขะ อันไพบูลย์ใหญ่หลวงไม่มีประมาณไม่มีความพยาบาท ย่อมละตัณหาได้เพราะละตัณหาได้ จึงละกรรมได้เพราะละกรรมได้ จึงละทุกข์ได้ นี่ละอุทายีเอ่ย เพราะสิ้นตัณหาจึงสิ้นกรรมเพราะสิ้นกรรมจึงสิ้นทุกข์ ด้วยประการดังนี้แลนี่ละสาธุชนทั้งหลาย ที่บรรยายมานี่หวังว่าท่านสาธุชนทั้งหลาย พอที่จะเข้าใจในคำบรรยายนี้ ใน เรื่องของ สัมมาทิฏฐิหรือเรื่องของโพชฌงค์เจ็ด วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วสาธุชนพุทธมมกะ อาตมาขอ หยุดไว้เพียงแค่นี้ก่อน เจริญพร